สวัสดีค่ะ กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะ คิดจะซื้อกระเป๋า Coach แท้ อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ กระเป๋าสตางค์นะคะ แต่ว่ามีสายสามารถ cross body ได้นะคะ คุณหนูมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นหนังนะคะ นี่ค่ะ เป็นหนัง cross grain leather นะคะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ มีลายนะคะ ลายดอกน่ารักนะคะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นลูกบิดนะคะ หรือเรียกว่า turn lock นะคะ ข้างในก็จะเป็นหนังแท้นะคะพ่นสีค่ะ ออกสีออกบัตรนะคะ ข้างในก็บุเป็นผ้านะคะ ช่องนี้จะเป็นช่องโล่งๆหนึ่งช่องนะคะ สามารถใส่โทรศัพท์ได้นะคะ รุ่นที่ไม่ plus นะคะ รุ่น plus ใส่ไม่ลงนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ อีกช่องหนึ่งคือช่องตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นช่องซิปนะคะ เดี๋ยวรูดซิปให้ดูค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถรูดได้รอบเลยเนาะ นี่นะคะ อ่า อันนี้นะคะก็ออกมาเป็นคล้ายๆกับกระเป๋าสตางค์นะคะ ข้างในก็จะมีช่องใส่การ์ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะสำหรับฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะอีกสามช่องนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นซิปนะคะ สามารถใส่เหรียญได้นะคะ ใส่การ์ดต่างๆได้ค่ะ นี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นใบที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถถอดออกได้นะคะ ทั้งสองอันเลยนะคะ สามารถถือเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ แบบถือเป็นคลัชนะคะ ไปไหนมาไหนได้ น่ารักน่ารักเนาะ แต่ถ้าเกิดเราแบบขี้เกียจถือนะคะ อยากจะสะพาย cross body เก๋ๆเดินห้างน่ารักน่ารักนะคะ เราก็สามารถที่จะ cross body ได้นะคะ เป็นสายโซ่ค่ะ นี่ แต่ว่ากิฟก็จะ cross ให้ดูไม่ค่อยได้มากเนาะ เพราะว่ากล้องมันเป็นแนวนอนเนาะ ถ้าเกิดเป็นกล้องแนวตั้งก็จะแบบลำบากในการ close up ให้สินค้าอยู่ชัดๆแบบนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นอะไหล่สีทองนะคะ น่ารักมาก ซ้ายไปขวานะคะ อยู่ที่ประมาณ หก นิ้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างหนาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่งถึง สอง นิ้วนะคะ ส่วนสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วนะคะ แล้วก็รหัสของเขานี่เป็นป้ายราคาของเขานะคะ รหัสของเขาคือ เอฟ สามหนึ่งหกศูนย์แปด นะคะ เป็นสีออกบัตนะคะ มัลตินะคะ ออกบัตก็คล้ายๆกับสีเลือดหมูน้ำตาลแดงๆนะคะ รวมๆกันนะคะ บวกกับอะไหล่สีทอง น่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเซลล์อยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด หนึ่ง หก หก ห้า ห้า ก็ได้นะคะ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี at coach by gift dot com นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ชบายกิฟต์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ